สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเอาเคสตัวอย่างของแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งที่ตั้งใจจะหางานทำออนไลน์นะฮะ เพียงแค่ ห้า วันเองนะคะ มิจฉาชีพเนี่ยใช้เงินแค่ ยี่สิบเก้า บาทมาหลอกล่อ ให้แม่ลูกอ่อนคนนี้เนี่ยเสียเงินไปเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ เรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงแอดมินก็จะไม่พูดเยอะแล้วล่ะนะคะ แต่ วิธีการเช็คข้อมูลของเขานะคะเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่แอดมินจะเอาออกมาให้ทุกคนมา ดูนะคะว่าถ้าเราตรวจเช็คข้อมูลผิดทาง หรือเราถามข้อมูลแบบผิดๆนะคะเราก็จะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างแม่ลูกอ่อนคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเจอลิงก์ลิงก์หนึ่งที่ Facebook นะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ระมัดระวังนะคะเขาเข้าไปตรวจเช็คทุกอย่างดูซิว่ามีคนคอมเมนต์ยังไงนะคะทุกคนก็บอกว่าได้เงินจริงนะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเข้าไปติดต่อนะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้เขาเปิดบัญชีหนึ่งร้อยบาท และบอกเขาว่าพอเปิดบัญชีเสร็จเนี่ยคุณสามารถถอนเงินออกได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ไปเช็คด้วยนะว่าบริษัทนี้เนี่ยมีตัวตนจริงไหมเป็นบริษัทที่จดทะเบียน ในเมืองไทยหรือเปล่านะคะซึ่งเขาก็ไปดูแล้วล่ะว่าใช่นะเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยอ้างบริษัทหนึ่งไง ที่มีชื่อว่า โกคูออนไลน์นะคะบริษัทนี้เนี่ยเขาจะทำแพลตฟอร์มในการรับส่ง อาหารนะคะ คล้ายๆกับพวก Grab นะคะที่ว่ามีการไปสั่งออนไลน์นะคะแล้วก็มีการส่งอาหารนะคะ เป็นบริษัทขนาดใหญ่เลยอะนะคะ แต่ปัญหามันคืออะไรคะคุณเช็คข้อมูลทั้งหมดอะ แต่เวลาคุณไปโอนเงินอะคุณโอนเงินให้ใครคะ โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของใครก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่มายืนถือบัตรโชว์คุณด้วยนะว่าเออเนี่ยนะมีเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ และชื่อก็ไม่ตรงกันนะคะ เวลาคุณโอนเงินเข้าไปเนี่ยคุณก็ไม่ได้โอนไปบริษัทถูกไหมคุณโอนไปเข้าใครก็ไม่รู้นะคะอันนี้แหละคือ point ที่ทุกคนต้องระวังนะคะ เขาเข้าไปตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ทีนี้คือทำไมยังพลาดนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดมินจะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ หนึ่งก็คือ มิจฉาชีพเนี่ยอ้างว่าเป็นบริษัท โกคู นะคะออนไลน์นะคะ บริษัทนี้เนี่ยธุรกิจหลักของเขาคือทำเกี่ยวกับรับส่งอาหารออนไลน์นะคะ ถ้าคุณไปดูเว็บไซต์จริงของเขา จะเป็น ไอ เอ็ม Goku นะคะ แต่ทีนี้คือคุณไปเช็คข้อมูลของบริษัทที่เขามีตัวตนจริงอะนะที่เขาทำธุรกิจกันอะแต่ไม่ใช่คนที่มาหลอกคุณไงนะแล้วอีกอย่างคือคุณลองคิดดูสิค่าแรงขั้นต่ำของเมืองไทยคือสามร้อยบาทอะต่อวันนะฮะ หมายถึงว่าคุณจะต้องไปทำงานกับบริษัทแปดชั่วโมงเขาถึงจะจ่ายคุณสามร้อยบาทอะ แล้วภารกิจอะไรที่เว็บไซต์นี้เขามาหลอกคุณคือแค่คุณไปนั่งกดลิงก์กดหัวใจให้ใครก็ไม่รู้นะคะไม่กี่งานนะคะ คุณก็ได้เงินแล้วนะคะ โดยหลอกล่อนะให้โอนเงินเข้าไปหนึ่งร้อยบาทก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโอนคืนให้คุณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ พอเหยื่อรายนี้ได้รับเงินหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ จริงๆแล้วเงินที่มิจฉาชีพให้คุณคือกี่บาทคะ ยี่สิบเก้าบาทเองนะคะอย่าลืมว่ายังมีหนึ่งร้อยบาทของคุณเองนะคะ แล้วที่เหลือนะครั้งที่สองนะกลายเป็นว่าคุณถูกรางวัลใหญ่ แต่ว่าเงินนั้นน่ะก็จะอยู่ใน ระบบของเขานะคะที่คุณไปเปิดบัญชีนั่นแหละนะแล้วหลังจากนั้นคือเขาจะมีโน่นมีนี่ให้คุณทำนะคะแล้วไม่ให้คุณโอนออกแล้วนะคะคือคุณไม่สามารถถอนเงินออกได้อีกแล้วนะคะแอดมินก็ถามค่ะว่า อะไรทำให้ คุณโอนเงินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เหยื่อรายนี้ก็ตอบแอดมินว่าเป็นเพราะว่าเสียดายเงินนะคะ เพราะว่าจากที่เขาไปทำภารกิจน่ะ เขาได้เงินสะสมในบัญชีที่มิจฉาชีพ แจ้งไว้นะคะ แสนกว่าบาทนะคะเขาก็ต้องการที่จะถอนเงินนั้นออกมาไง พอทีนี้คือพอไปถอนเนี่ย ก็ติดปัญหาถอนไม่ได้นะคะเราต้องโอนเงินเข้าไปนะคะครั้งหนึ่งก็ สามสี่พัน ห้าพัน หกพัน ก็คือต้องโอนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนมารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือโอนไปเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้วนะคะ เวลาที่คุณจะตรวจเช็คข้อมูลเนี่ยต้องตรวจเช็คให้ถูกทางถูกที่นะคะ ไม่ใช่ว่าไปตรวจเช็คของบริษัทที่เขามีตัวตนอยู่จริงนะคะที่เขาทำธุรกิจอยู่ แล้วก็ไปโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของใครก็ไม่รู้นะคะนะ หรือถ้าเกิดว่า คุณไม่มีความรู้ด้านนี้นะคะคุณส่งข้อความเข้ามาถามก่อนที่คุณจะโอนเงินนะคะอย่างน้อยๆคือจะได้เซฟเงินของคุณไว้นะคะ โอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ